สวัสดีครับ สวัสดี เอ่อยาม ยามดึกๆนะฮะนะครับ ก็ วันนี้พามาชมนะช่วงที่จัดของเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก จะเที่ยงคืนนะนะครับ จะเที่ยงคืนแล้วของไม่ค่อยมีครับของเริ่มแพงขึ้น ดูตรงนี้โล่งนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้คือของที่เรา จัดเตรียมนะฮะรอลูกค้าอยู่นะครับ ก็จะมีเยอะแค่แค่ช่วงมีแฟงอันไหนที่ของที่มันมันมันราคาที่มันไม่แพงนะครับ ก็จะมีเยอะอยู่ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ จะเป็นมะเขือแตง นะครับ หัว อ่าไม่มีฮะช่วงนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะเมืองตะลุงผักสดนะครับ กับอ่าผักที่เราจัดรอลูกค้าครับ วันนี้พามาชมนะครับนะผักที่อ่าจัดรอลูกค้า นะครับ อายามดึกๆกันนะครับ ตอนนี้คือของเยอะก็จะมีประมาณนี้ ตรงนี้ห้าโลก็ยังไม่มีเลยของนะก็จะมีของเก็บอยู่นะฮะไว้ตอนกลางวันบ้างนะครับ ตอนนี้คือคือของแบ่งนะคือของแบ่งที่ แบ่งให้ อ่ารอบกลางวันบ้างนะฮะที่จัดรอนะครับ ตรงนี้คือเทเสร็จเรียบร้อย นะครับ ราคาของวันนี้ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เก็บเปลี่ยนเปลี่ยนป้ายราคาด้วย ใช่ไหมต้องขายยี่สิบห้าไหมหลิว มะเขือ มะเขือต้องขายยี่สิบห้าบาทไม่ใช่ยี่สิบ ตรงนี้คือโซนที่เราเทให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่านี่ครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะ อ่าพอใจนะครับ คือเราอยากให้ลูกค้าเลือกเอาเองจนพอใจ เพราะว่าถ้าเราไปจัดให้ไม่สวยนะลูกค้าเราก็บ่นนะครับ เราก็ต้องวางแบบนี้ให้ลูกค้าที่อ่าเขาเลือกเองนะครับ ผักใบก็ยังดูบางๆอยู่ครับวันนี้นะครับ ต้นหอมผักชี นะครับ มีตรงฝั่งนู้นจะเป็นผักกาดกะหล่ำ นะครับ ฝั่งนี้ก็โซนผักใบอ่าเนี่ย กะหล่ำดอกบรอกโคลีก็อยู่โซนนี้ฮะ ก็จัดเตรียมนะฮะเตรียมพร้อมให้ลูกค้าไม่มีแต่ ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวเราไม่มีข้างล่างนี้เตรียมพร้อมที่จะเสริมนะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อนะฮะเราก็จะเสริมขึ้นเวลามันหมดเป็นชุดๆนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ พวก ใบ อะไรอะนางลงนางรักนะครับเนี่ยตรงนี้นะเราจัดคะน้ายังไม่มีขึ้นนะคะน้าน่าจะหมด นะฮะตัวโซนโซนนี้ก็ต้องมาจัดใหม่นะครับ นะปลากระป๋องเราก็ยังมีขายอยู่ครับแพ็คละร้อยเหมือนเดิม อ่าสลัดตรงนี้ก็ยัง อ่าลูกค้ามาซื้อก็เลยยังยังไม่ได้จัดขึ้นนะครับ ยังไม่ได้จัดขึ้นเลยตรงนี้ อย่างฟักทองเนี่ยเราก็พาเป็นชิ้นๆแบบนี้บ้างนะครับพาเป็นชิ้นๆแบบนี้ อ่าขายนะฮะบางคนเขาจะใช้แค่ อ่าใช้ไม่เยอะนะครับบางคนใช้ไม่เยอะ วันนี้พริกแดงนะครับอ่าขึ้นจนถึงราคาหกสิบบาทนะครับ พริกแดงขึ้นจนหกสิบบาทนะ ผักนะตอนนี้ก็สวยๆครับผักมาใหม่ๆนะเนี่ยดูฮะ สวยฮะถ้าได้เป็นอย่างแบบนี้นี่ อาจะขายได้นะครับประมาณนี้นะนะครับประมาณนี้ นี่ครับ นี่คือของที่ เรา จัดไว้เตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมลูกค้านะครับใช่ไหมนี่ฮะด้านล่างนี่ก็คือว่าถ้ามันมันหมดฝั่งนี้เราก็ต้องเอาขึ้นมาเติมนะครับของพวกนี้เหมือนกันนะที่เราเอาไปเก็บ ที่บ้านที่ห้องนะครับถ้ามัน ยุบลงเราก็ไปเอามาเติมนะคือ แต่วันนี้นี่คือของที่ มันไม่ค่อยมีนะครับจุดนี้จะเป็น แตงตั้งมะเขือแตงเล็ก นะมันน้อยนะครับมันน้อยก็จะว่างๆตรงนี้ฮะแต่ต้องหาอะไรมามามาเติมไว้ตรงนี้ นะให้มันดูอย่างตรงนี้เหมือนกันครับคะน้าเมื่อก่อนมันเยอะ นะวันนี้คือของมันไม่ค่อยมี นะของไม่ค่อยมีก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ ก็จัดไปด้วยขายไปด้วยครับขายกันทั้งคืนทั้งวันนะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนทางร้านของเรานะ อ่าสำหรับ อ่างานนะครับ สำหรับงานสำหรับอ่าลูกค้าที่ อ่า อยากรู้ราคาก็เราก็จะมีราคาบอกแบบนี้ฮะ ที่เราเขียนบอกแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือของของพวกนี้คือของที่เราไว้เติมนะนี่ครับ ไว้เติม นะ เนี่ยเรามีราคาบอกเกือบทุกอย่างนะ อ่าเอาลูกค้าบางคนเขาก็อยากรู้ราคานะครับบางคนก็ไม่ต้องถามบางคนต้องบางคนก็ถามนะครับ ถ้าถามแล้วก็ อ่าชี้บอกเลย อ่า อันนี้ขาหักแล้ว <laughs> ขาไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกเส้นพวกอะไรเนี่ยเพิ่มเติมมานะให้มัน ให้มัน สะสมก็ให้มันมีหลายอย่างนั่นเองนะครับแต่ข้าวคั่วไม่มี ข้าวคั่วเราหมดหรอ ไม่ได้สั่งมา อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือของที่ เราเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ที่ วางขายนะ นี่ ก็ขอบคุณลูกค้านะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็รู้สึกจะว่างๆนะครับ มันไม่หนาตานะ พวกของ เอ่อพริกเออนี่ ไอ้พวกนี้เรากรอกได้เลยนี่ พวกนี้ไม่มีแล้วเนี่ย เอามากรอกได้พวก อ่าพริกแห้งอ่ะ พริกแห้งพริกอะไรเนี่ย เออ เราเอามากรอกได้ ถ้าเราว่างๆมากรอกเลย สรุป พริกแห้งเราว่างๆเอามากรอกเลยก็ได้ ไอ้พริก พริกยังไม่คั่วกรอกครึ่งโลครึ่งโลอ่ะ หมด นะตั้งหลายถุง เนี่ย เอาเอาตัวนู้นก่อนนะ ตัวนู้นมันมาก่อนมั้ง ตัวนู้น ตัวนี้น่าจะมาทีหลัง ตัวนู้นมาก่อนอ่ะคิดว่า เนี่ย ตัวนี้ไม่มีครึ่งโลมันเอาถุงหิ้วเรากรอกได้เลย จัดได้เลย ลองว่างจัดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ